ดารชันคืออะไร สำคัญอย่างไร ในศาสนาฮินดู ดารชัน หมายถึงการมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์ คำนี้มาจากภาษาสันสกฤต ดารสนะ ซึ่งแปลว่าการมองเห็นหรือวิสัยทัศน์ การมองเห็นนี้ ถือเป็นการได้รับพรและเป็นส่วนสำคัญของการบูชาทางศาสนาค่ะ การดารชันสำคัญอย่างไร การดารชัน ผู้ศรัทธาเชื่อว่าพวกเขาได้รับพรและความเมตตาจากพระองค์ การดารชันมักเกิดขึ้นในวัดที่มีเทพเจ้าประดิษฐานอยู่ หรือในช่วงเทศกาลและพิธีกรรมทางศาสนา การดารชันนี้เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะเราที่มองเห็นพระเจ้าเท่านั้น แต่เชื่อกันว่าพระองค์นั้นก็มองเห็นผู้ศรัทธาเช่นกัน ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนพลังงานและพรจากเทพเจ้า สามารถไปถึงในสภาวะสงบ หรือเข้าถึงพระองค์ได้มากที่สุดในเรื่องของจิตวิญญาณ วิธีการดารชัน เปรียบเสมือนเรามีสมาธิ และมองสบตาพระองค์ในภาวะนั้น จะมีเพียงเราและเทพเจ้าที่เราเคารพศรัทธา จะนั่งหรือจะยืนก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของมูรติองค์เทพของเราเหมาะสมอย่างไรค่ะ จะเป็นในขณะสวดมนต์หรือทำพิธีกรรมใดๆ ก็สามารถทำได้เสมอค่ะ สำคัญมากๆ ในช่วงเริ่มต้นของวันใหม่ เราดารชันพระองค์เพื่อรับพลังงานดีๆ สวดบูชาพระองค์ โอมกังกนปตเยนะมหา รับพลังงานบวก แล้วใช้ชีวิตเพื่อเข้าใกล้ความสำเร็จในทุกๆ วันค่ะ สอบถามเรื่องการมู คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ เพื่อสอบถามบูชาองค์ หรือสั่งซื้อของไหว้ของบูชาที่ร้าน Deva Ladoo อยากรู้วิธีการมูตามนิกายคณปตยะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ไว้นะจ๊ะ ไม่พลาดทุกเรื่องมูแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านบูชาพระพิฆเนศอย่างมีความสุข กันปฏิบัปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ